เออไอ้พวกธาตุรู้ ผู้รู้อะไรของพวกมึงเนี่ย มึงนี่ไม่มึงไม่มึงนี่ไม่รู้เลยว่ามึงปรุงแต่งไงไอ้โง่ พวกมึงเนี่ยหลงความรู้ตัวเองหมด เห็นธาตุรู้ ธรรมธาตุอะไรพวกมึงน่ะมันไม่มีหรอกมึงมึงหลงกัน มึงปรุงแต่งอยู่ เออมึงคิดมาทั้งนั้นแหละมันแล้วมึงบอกว่าไม่มี แต่เวลามันมีมึงไม่เห็น มึงไม่เห็นว่ามึงหลงอยู่ เออไอ้พวกธาตุรู้ ไอ้นี่ไอ้พวกธาตุรู้ไอ้พวกจิตว่างไอ้พวกอะไรก็ตามบอกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีแม้กระทั่งอาจารย์วิทย์ ไม่มีแม้กระทั่งใครทั้งหมดเนี่ยมันมีตอนมึงจำได้แหละมึงเห็นนะ นะ แล้วพวกมึงก็เชื่อจริงๆนะว่ามีกูบอกว่ามีธรรมะ พวกมึงพวกมึงอะหลงธรรมะมีแต่ธรรมชาติ พวกมึงอะเอาเอาชาติหายไปแล้วก็มีแต่ธรรมะมันก็เลยหลงกันอยู่นั่นน่ะ เออ เนี่ยธรรมะเนี่ยเนี่ยเนี่ยธรรมชาติเนี่ยเนี่ยมึงขยี้ตาเนี่ย เห็นไหมเวลามึงคันตามึงขยี้แล้วมันก็หายมันไม่เที่ยง นะแต่มึงไม่เคยเห็นเรื่องพวกนี้หรอกมึงไม่เคยเห็นอาการมัน ว่ามันดับไปยังไง มันเกิดขึ้นยังไง มึงก็เลยมีธาตุมึงต้องสร้างผู้รู้ธาตุรู้ขึ้นมา นั่นแหละวิชาเพื่อมารู้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็มีทิฏฐิมานะพวกมึงอ่ะมึงยังไม่รู้ตัวเองมึงยังไม่เห็นว่ามึงไปกระบวนมึงไปสร้างตัวรู้ขึ้นมาใหม่ ว่าเป็นตัวปัญญาเป็นธาตุรู้หรือนิพพานธาตุ นะกูจะบอก จริงๆแล้วคนเรามันครบสมบูรณ์อยู่แล้วแต่มึงขาดปัญญาแบบพุทธะ เออ มันไม่มีอะไรมึงมีตัวตนเพราะมึงมีธาตุรู้แล้วมึงรู้ไปหมดรู้ทุกเรื่อง กูบอกว่ามึงไม่รู้อะไรมนุษย์เราธรรมดามันก็รู้แค่ขันธ์ห้าเท่านั้นไอ้ที่มึงไปเพิ่มกูรู้นี่มันเลยป้าย มึงปรุงแต่งไปเป็นธรรมะกูบอกไม่มีธรรมะเว้ย ไม่มีธรรมชาติไม่มีคำพูดไม่มีคำอธิบาย ไอ้ที่มึงอยากอธิบายทำเป็นแบบว่าต้องอธิบายถุยมึงก็หลงคำอธิบายมึงก็หลงสัญญามึงนั่นแหละมึงหลงสัญญา เออ สนสัญญามโนไง ถ้ามึงไม่หลงหลงสัญญามึงจะพูดอะไรได้ไอ้สิ่งที่มึงพูดมึงคิดว่ามึงสอนเขาได้เหรอเพราะเป็นการปรุงแต่งไอ้คนนั้นก็ปรุงต่อมึงปรุงแต่งไอ้คนนั้นก็ปรุงต่อก็รู้ตาม เห็นไหม แล้วก็หลงเข้าใจตามมันมีแล้ว มันมีผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ของพวกมึงแล้วกูบอกไม่มีผู้รู้สิ่งที่ถูกรู้ ไม่มีอะไรเลย คำว่าไม่มีอะไรเลยกูกูก็ปรุงแต่งไม่ได้ให้มึงไปเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรเลย คำว่าไม่มีอะไรเลยมันปรุงแต่งไปแล้วมันคิดไปแล้วมันหลงไปแล้ว เออพวกมึงไปเปิดสำนักสอนอะไรสอนกอกากอไก่กันนะกูบอกว่าไอ้ธาตุรู้มึงอะเหมือนกอไก่อะนะ บอกกอไก่สระอากูบอกว่า กอไก่สระอามึงอ่านได้ใช่ไหมเอาสระอาอยู่ข้างหน้ากอไก่มึงจะอ่านว่ายังไงเหี้ย นะ สระอากอไก่มึงจะอ่านว่ายังไงพอกูเอาสสลับตำแหน่งเอาสระอาไปไว้หลังกอไก่มึงอ่านได้แล้วมึงปรุงต่อได้ด้วยเพราะมันมีในสัญญามึง กูบอกว่า เอาสระอามาอยู่ข้างหน้ากอไก่มันไม่มีในสัญญามึงไงมึงเลยอ่านไม่ได้ เหมือนกูบอกว่าไอ้ตัวจุงจริงจังนะมึงไปตามหาดิ มันเป็นตัวยังไงถ้ามึงตามหาเมื่อไหร่เจอเมื่อไหร่มึงจะเจอนิพพาน นะ กูบอกว่าพวกมึงพยายามเอารูปกับนามไปยัดให้กันเอาเอาไปสร้างให้มันเป็นตัวตนกูบอกรูปกับนามมันคนละส่วน มันแยกกันอยู่แล้ว นามมันอยู่ที่มึงอะ รูปมันอยู่ที่ตาหูจมูกปากลิ้นกายใจของมึงอะ โอเค